สวัสดีครับผมซีช่อง ซี แอ ครับผมวันนี้ก็จะมานะครับผมกลับมาแล้วนะกับการ reaction นั่นเองนะครับแล้วก็ recap ผมจะทำมันคลิปด้วยกันนะครับเป็นการ reaction แล้วก็ recap ด้วยนะก็เป็นเพลงล่าสุดนะครับของวง Bigass เองนะครับเพลงถ้ารู้อย่างนี้นะครับผมเป็นเป็น official เอ็ม วี เนาะเราไป reaction พร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับผมอ่ะนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมา recap มาพูดถึงเกี่ยวกับเนื้อหาภายในคลิปอะไรประมาณภายในเพลงนี้ประมาณนี้นะครับโอเคไป reaction พร้อมกันเลยครับผมสาม สอง หนึ่ง let's go เปิดเสียงยังเนี่ยโอเคโหเสียงดังนะ ล็อกจริงๆนะ ผมขอเบาเสียงแป๊บนึงนะ
สุดท้ายแล้วเธอก็ไปจากกัน
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
ตามชีวิตที่ต้องเป็นไป
โอเคพอละ อุ้ย
ไม่ทันได้เตรียมหัวใจ
อ่ะ
ไม่ทันเอ่ยคำจาที่ฉัน
เมื่อกี้ขออภัยนะครับผมอ่ะมา reaction พร้อมกัน
นั้นมี
ไม่ใช่เบาเสียงนะเสียงดังค่อนข้างดังนะ
ทำอะไรมากมายแต่ก็ทำได้เพียงเสียดายที่สุดจึงได้เข้าใจสนใจกับคำว่าถ้ารู้
อืมพี่ Bigass เป็นวงที่แบบ ผมชอบมากๆนะ เป็นเพลงเป็นวงในตำนานนะครับ
ให้คิดถึงตอนที่เรามีกัน คิดว่ามีเวลาตั้งมากมายเพียงพริบตาเดียวที่คิดจะทำทุกอย่างก็สาย
ขออภัยนะครับ
หากย้อนเวลากลับมาได้จริง
พี่เจ๋ง
ย้อนทุกสิ่งกลับมาได้ไหม
ผมชอบมากๆนะ แอด
คงได้ทำอะไร
ข้อความเยอะจัง
มากกว่านี้ แค่ขอได้กลับไปมองตากันได้เอ่ยคำว่าฉันรักเธอ แค่ขอได้กลับไปกุมมือเธอได้กอดเธออีกสักที
เพราะจริงๆครับ
ถ้ารู้ว่าเธอจะไม่คืนมาจะทำวันเวลา
ขออนุญาตนะครับเลื่อนอันนี้ขึ้นมา
ใช้ทุกนาที
อ่า
ให้มีความหมายเก็บความทรงจำสุดท้ายให้มากกว่านี้
ถ้ารู้อย่างนี้ น่าจะได้บอกแล้วเธอน่าจะได้แบบ ใช้ความทรงจำให้มันดีที่สุด ทำให้ทำให้ดีที่สุด ความหมายเพลงก็น่าจะประมาณนี้นะครับที่พี่พี่ไอสื่อออกมาแล้ว ร้องจริงๆครับชอบมากๆเสียงเบสเสียงกีตาร์คือแบบเสียงกลอง เพราะจริงๆ เอ็ม วี ก็ ดีมากนะ
คิดถึงตอนที่เรามีกัน คิดว่ามีเวลาตั้งมากมายเพียงพริบตาเดียวที่คิดจะทำทุกอย่างก็สาย
แค่เพียงตาเดียวเธอก็จากจากไปได้นะครับ
หากย้อนเวลากลับมาได้จริงให้ย้อนทุกสิ่งกลับมาได้ไหม
เพราะ
คงได้ทำอะไร มากกว่านี้ แค่ขอได้กลับไปมองตากัน ได้เอ่ยคำว่าฉันรักเธอ แค่ขอได้กลับไปกุมมือเธอ ได้กอดเธออีกสักที
อืมความทรงจำมัน
ถ้ารู้ว่าเธอจะไม่คืนมา จะทำวันเวลา
เราไม่รู้หรอกครับว่าเธอจะจากไปตอนไหนอะ
ใช้ทุกนาที
เพราะฉะนั้นใครที่แบบมีคู่อยู่ก็ควร ทำให้ดีที่สุดนะครับผม ให้มีความหมายที่สุด ให้มันแบบ เป็นความทรงจำที่ดีที่อยู่ในจิตใจที่อยู่ในจิตใจของสองคนนะครับ
ให้มีความหมายให้ความทรงจำสุดท้ายงดงามกว่า
โห เพลงเพราะจริงๆอะความหมายก็ดีด้วย นะครับ ถ้ารู้อย่างนี้ ครับผมก็จบแล้วนะ อ่า ก่อนอื่นผม กดไลค์ก่อน กดไลค์ก่อน นี่ กดไลค์แล้วนะ นี่ นะครับ เห็นสีดำๆไหม กดไลค์แล้วนะ อ่า นะครับ โอเค นะครับ พูดถึงเพลงนี้ ถ้ารู้อย่างนี้นะครับผม เป็นเพลงใหม่ของพี่ พี่ Bigass นะครับ เป็นเพลงที่ เพราะนะครับ เป็นแนวร็อก ไม่ได้เร็วมาก กลางๆนะครับ ก็ไม่ได้ช้า มันก็แบบฟังง่ายนะ ฟังง่าย ย่อยง่าย ฟังง่าย เป็นเพลงแบบ คนน่าจะชอบนะครับ เยอะมากๆนะครับ ก็ ก่อนอื่นก็ ขอพูดเกี่ยวกับ recap เลยแล้วกันนะ เนื้อหาเพลงนี้ เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีเนื้อเพลงให้ นี่ไหมนะครับ ให้แบบ มีเนื้อเพลงให้ ให้อ่านไหมนะครับ อ๋อมีนะครับ มีเนื้อเพลงอยู่ นะ เพลงนะ ถ้ารู้อย่างนี้นะครับผม มาดูครับผม ผมจะมา recap นะครับ เนื้อเพลงกันพร้อมกันนะครับผมก็ เอ่อ โอเคนะครับ มาเริ่มมาเลยนะครับ สุดท้ายแล้วเธอก็ไปจากกันตามชีวิตที่ต้องเป็นไปนะครับผม ท่อนนี้ก็คือแบบสุดท้ายเธอก็ต้องแบบจากกันไปนะครับ แบบ แล้วก็แบบตามชีวิตที่แบบมัน มันอยู่ด้วยฟ้าลิขิตนะครับ ต้องจากกันไปตาม ตาม ตามชีวิตที่มันต้อง ต้องเป็นไปนะครับ นะ ไม่ทันได้เตรียมหัวใจ ไม่ทันเอ่ยคำลาที่ฉันมี ที่ฉันนั้น ที่ฉันนั้นมีนะครับ เคยแบบเธอจากไปเร็วมากๆ แบบในพริบตาเดียว ตามที่พี่ เหมือนในท่อนที่พี่ ที่พี่ Bigass นะครับ ร้องนะ แบบ แบบ ฉันไม่ ฉันไม่ทันได้เตรียมหัวใจ ไม่ ไม่ทันได้แบบเอ่ยคำลาที่ฉันนั้นมีแบบว่าฉันรักเธอ ว่าฉันแบบอยากจะบอกอะไรก่อนเธอ ก่อนเธอจะจากไปนั่นเองนะครับ ที่คิดจะทำอะไรมากมาย แต่ก็ทำได้เพียงเสียดายนะครับ ก็คือแบบ แบบมันไป มันแบบเธอเสียเธอไปแล้วอะ ที่แบบที่คิดว่า เออ จะ จะ จะมีเวลาด้วยกัน จะทำอะไรด้วยกันอะ สุดท้ายได้ ได้แค่เสียดาย ได้แค่เอ่ยคำว่าเสียดายว่าแบบเธอจากไปแล้ว มันทำอะไรไม่ได้แล้วครับ อืม ที่สุดจึงได้เข้าใจซึ้งใจกับคำว่าถ้ารู้อย่างนี้นะครับ ก็คือ ได้เข้าใจว่าถ้ารู้อย่างเนี้ยถ้ารู้ว่าแบบเธอต้องจากไปถ้ารู้ว่า จะไม่มีคำว่าเราแล้วนะ ฉันแบบก็เหมือนนี่เหมือนท่อนข้างบนก็คือถ้ารู้อย่างนี้ก็แบบ ควรทำ กับถ้ารู้อย่างนี้แบบ น่าจะน่าจะทำแบบสิ่งที่แบบดีให้เธอให้เธอเก็บไว้ในความทรงจำของเราสองคนอะไรเงี้ยแต่ก็ทำไม่ได้ทำได้แค่เสียดายก็เหมือนท่อนที่แล้วที่ผมท่อนเมื่อกี้นั่นเองนะครับอืม ให้คิดถึงตอนที่เรามีการคิดว่ามีเวลาตั้งมากมายก็คือคิดว่าแบบตอนที่เรามีการมีเวลาอีกเยอะนะครับมีเวลาทำแบบอะไรหลายๆอย่างอีกเยอะให้เรามีความสุขอีกเยอะนะครับเพียงพริบตาเดียวก็ที่คิดจะทำทุกอย่างก็สายนะครับใช่ครับผมก็คือพริบตาเดียวทุกอย่างก็สายไปแล้วนั่นเองนะครับผมอ่า หากย้อนเวลากลับมาได้จริงให้ย้อนทุกสิ่งกลับมาได้ไหมก็คือถ้าย้อนเวลากลับได้ก็ขอให้ เอ่อทุกสิ่งกลับมาให้เธอกลับมาได้ไหมนะครับอืม คงได้ทำอะไรมากกว่านี้ก็คือถ้าย้อนเวลากลับมาได้เนี่ยก็คงทำอะไรได้ได้มากกว่านี้อืมครับ แค่ขอได้กลับมา กะขอแค่ขอได้กลับไปมองตากันได้เอ่ยคำว่าฉันรักเธอก็คือแค่ ย้อนเวลากลับมาขอแค่แบบ มองตากันนะสบตากันแล้วก็เอ่ยคำว่าฉันรักเธอนะครับ ก่อนเธอจะไปเนาะ แค่ขอได้กลับไป แค่ขอได้กลับไปกุมมือเธอได้กอดเธออีกสักทีนะครับก็คือ แบบขอไปกุมมือเธอขอไปจับมือเธออีกครั้งหนึ่งได้กอดอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้ารู้ว่าเธอจะไม่คืนมาจะทำวันเวลาที่เราเคยมีก็คือแบบถ้ารู้ว่าไม่คืนมาก็แบบก็แบบเหมือนที่ผมพูดไปเนื้อหามันก็คล้ายๆคล้ายๆกันนะแต่มันแบบ ก็คือแบบถ้ารู้แบบถ้ารู้ว่าเธอไม่คืนมาเนี่ยก็จะแบบควรทำแบบ ก็ถ้ารู้ว่าเธอคืนมาเนี่ยก็แบบจะทำเวลา จะจะจะทำแบบสิ่งทุกทุกอย่างให้มันดีที่สุดในเพื่อเธอนะครับ ใช้ทุกนาทีให้มีความหมายเก็บทุกความทรงจำสุดท้ายให้มากกว่านี้ก็คือใช้ทุกนาทีให้มีความหมายให้มีคุณค่ากับเธอทำอะไรทำสิ่งต่างๆให้มากมายนะครับเพื่อเก็บความทรงจำสุดท้ายเนี่ยไว้ในใจเราสองคนให้ไหมนะครับผม ให้คิดถึงตอนที่เรามีการคิดว่ามีเวลาตั้งมากมายเพียงตาเดียวที่คิดจะทำทุกอย่างก็สายหากย้อนกลับไปกลับมาได้จริงให้ย้อนทุกสิ่งกลับมาได้ไหมคงจะไม่ทำอะไรมากกว่านี้อันนี้คือท่อนเดิมๆท่อนเดิมนะครับท่อนก็คือแบบเหมือนที่ผมบอกก็คือแบบให้ย้อนเวลากลับมาแหละก็แบบจะทำให้ดีที่สุดนะครับอืมคงทำอะไรมากกว่านี้แน่นอนนะถ้าย้อนเวลากลับมานะ อืมนะครับ แค่ขอให้ได้กลับไปมองตากันได้เอ่ยคำว่าฉันรักเธออันนี้ก็ท่อนเดิมเนาะแค่ขอได้กลับไปกุมมือเธอได้กอดเธออีกสักทีอันนี้ก็อันนี้ก็ท่อนเดิมถ้ารู้ว่าเธอจะไม่คืนมาจะทำเวลาที่เราเคยมีให้ทุกนาทีให้มีความหมายเก็บความทรงจำสุดท้ายให้มากกว่านี้เนี่ยอันนี้ก็ท่อนเดิมนะหมดเลยนะครับแล้วก็ท่อนใหม่ก็คือจะทุกจะจะใช้ทุกนาทีให้มีความหมาย ให้ความทรงจำสุดท้ายให้งดงามกว่านี้ก็คือให้ความทรงจำสุดท้ายเนี่ย ที่แบบ ก่อนนอกจากกันอ่ะก็คือให้มันงดงามกว่านี้ให้มันยิ่งใหญ่นะครับอืมก็จบแล้วนะครับสำหรับเพลง ถ้าถ้ารู้อย่างนี้แบบ Bigass อะเป็น Official เอ็ม วี นะครับผมเป็นเพลงล่าสุดของวง Bigass เป็นวงที่ผมชอบมากนะครับผมผมผมจะแบบถึงผมจะแบบเกิดไม่ทันนะครับพี่ เอ่อ แบบพี่แดกครับแต่ผมแบบก็ติดตามวง Bigass ตั้งแต่พี่เจกมาแล้วก็ฟังเพลงตลอดเยอะแยะฟังเพลงวง Bigass เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับผมอ่า ก็ผมก็เรียกว่าเป็นคนหนึ่งที่แบบฟัง Bigass เยอะค่อนข้างเยอะเหมือนกันฟังแผ่นซีดีฟัง YouTube นะครับอืมนะครับ เพลงนี้ก็ เพราะมากๆนะครับผมก็เป็นเพลงที่แบบคุณภาพดีมากๆนะ ก็ฝากเพลงนี้นะผมขอฝากเพลงนี้ไว้กับทุกคนนะให้แบบไปฟังกันได้นะถ้า search search หากันได้นะถ้ารู้อย่างนี้นะนะครับผมแค่ search คำว่าถ้าถ้ารู้อย่างนี้ Bigass ก็น่าจะเจอนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไปเท่านี้ครับกับกับ reaction และ recap เพลงถ้ารู้อย่างนี้ของ Bigass นะครับผมกับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนผมสวัสดีครับ